รออีกนิดเดียวนะครับเฮีย รอให้พวกมันยิงกันก่อน
เรื่องแบบนี้รอได้อยู่แล้วเว้ย
ลือทำแบบนี้ทำไม
เฮียฟังนะ ก่อนจะขึ้นเป็นเจ้าถิ่นได้เนี่ยมันก็ต้องถอนรากถอนโคนเจ้าถิ่นก่อน
ตัวเฮียมันจะโดนเล่นงาน
เฮ้ยอาชิน
ใครวะ ใครวะ
ตัวเฮียเป็นอะไรหรือเปล่า
หรือเป็นอะไรบ้าง
ไอ้หอตามมันไป
หรือเจ็บปะหรือเจ็บปะ ลูกเจ็บมากไหมเนี่ย เลือดเต็มเลยอ่ะ ไหน ไปทำแผล
ไม่เป็นไรหรอกครับอาม่ากระสุนแค่เฉี่ยวเอง
พวกมันหนีกันไปหมดแล้วครับตัวเฮีย
ตัวเฮียเมื่อกี้อาเกียบุกไปยิงเอาคุงเกือบได้รับบาดเจ็บ ถ้าเฮียเกียไปไม่ทันนะ ไอ้สองคนอ่ะเสร็จมาแน่
ขอบใจมากอาเกีย ลื้อมาทันเวลาพอดี อาม่า อ้วกขอบใจลื้อมาก ถ้าไม่ได้ลื้ออ้วกกับอาเสงก็คงไม่รอด อาชิน อ้วกขอบใจลื้อจริงๆอ้วไม่คิดเลยว่าลื้อจะกล้าปกป้องอ้วขนาดนี้
เรื่องเล็กครับตัวเฮีย อัวก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าอัวทำลงไปได้ยังไง
อาชิน อาชินอ๋อ หรือเป็นไรบ้างเนี่ย
อาหมง ลูกชายของลือกล้าหาญมาก ให้มาทำงานกับอ้วได้ไหม
ไม่ให้ อัวเคยเตือนลือแล้วลือก็ไม่ฟัง ไป กลับบ้าน ไอ้โง่
อาจารย์อาชิน ตัวเฮียเป็นยังไงบ้าง
ปลอดภัยดีแล้วอ่ะนี่ถ้าไม่ได้ลือนะตัวเฮียคงแย่แน่ๆ
อาชิน
BUGABOO INTER